สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรมาครบ2ตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรคำนวณในงวดนี้ก็ต้องไปลุ้นกันในวันที่ 16 ธันวาคมนะครับว่าจะมีสูตรไหนเข้าบ้างเพราะว่าสูตรที่ผมลงให้นะครับก็มีหลายสูตรนะครับ วิธีการคำนวณของสูตรนี้นะครับผมก็จะใช้หลักแสน บวกหลักหมื่น2ครั้งนะครับบวกหลักสิบล่าง2ครั้งบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1แล้วบวก5จะมีตัวเลข4ตัวนะครับมาครบ10หน่วยบนนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับสูตรคำนวณได้1 2 3 8งวดนี้ออก782นะครับนั่นก็คือหลัก10หลักหน่วย8กับ2เนี่ยจะต้องมีติดอยู่ใน4ตัวนี้นะครับ ออก82นะครับเลข2นะครับเลข8ก็จะครบหลัก10หลักหน่วย ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้6 7 8 3ผลรางวัลออก4 7 8นะครับ2ตัวบนคือ78เข้าเลข7กับเลข8ย้ำว่าเป็นแนวทางสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ จะเข้าหรือเปล่าก็ต้องไปรอดูในวันที่สลากออกนะครับงวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้1 2 3 8ผลรางวัลออก8 1 2 2ตัวบนคือ1 2นะครับ หลัก10เลข1หลักหน่วย เลข2ถูกเป็นงวดที่3นะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้0127ผลรางวัลออก202นะครับ2ตัวบนคือ02เข้าเลข0กับเลข2นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้4561ผลรางวัลออก446นะครับ2ตัวบนคือ46เข้าเลข4กับเลข6งวดถัดมานะครับผมสูตรคำนวณได้4561ได้ตัวเดิมนะครับ4561แล้วผลรางวัลออก951นะครับ951 2ตัวบนคือ51เลข5กับเลข1ก็มาทั้ง2ตัวนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้9016ผลรางวัลออก990นะครับ2ตัวบนคือ90เข้า2ตัวแรกนะครับเลข9กับเลข0 งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้ 7 8 9 4 และผลรางวัลออก 0 9 7 2 ตัวบนคือ 97 นะครับ เลข 7 กับเลข 9 ก็เข้าในสูตรนี้นะครับ สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูมันก็เข้าดีหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 งวดรวดนะครับ แต่ในงวดวันที่ 16 ธันวาคมไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่ดูนะครับ ว่าสูตรนี้จะ คำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักแสนนะครับเลข 2 บวกหลักหมื่น 2 ครั้งนะครับ5บวก5ได้10บวกหลัก10ล่าง 2 ครั้ง 9 9 18 บวกร้อยหน้าครั้งที่ 1 เลข 2 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 เลข 2 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 8 สูตรนี้จะบวก 2 คงที่นะครับ บวก 2 คงที่2บวก10ก็ได้12 12บวก18นะผมได้30 30 32 32 34 34ก็เป็น44นะครับ ได้เลข4เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก1บวก1แล้วบวก5ดังนั้นก็ได้4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก5ได้11 4 5 6 1นะครับได้4 5 6 1ตัวเลขงวดใหม่นะครับได้4 5 6 1ท่านผู้ชมว่าตัวไหนจะมานะครับท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็จับกันได้อาจจะเป็น4 5 4 6 4 1 5 6 5 1หรืออาจจะเป็น6 1นะครับหรือ1 4 1 5 1 6 1 1ได้หมดนะแล้วแต่ใครจะจับนะครับ ขออย่างเดียวนะครับอย่าหลุดแล้วกันนะครับขอให้มาในงวดวันที่16นี้นะครับ แต่ก็ต้องย้ำเตือนท่านผู้ชมนะว่าสูตร มาครบ2ตัวบนไม่ได้มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวนะมีอีกเป็น หลายสูตรนะครับอันนี้เป็นแค่สูตรเดียวที่ผมเลือกมาเท่านั้นหวังว่าน่าจะเลือกถูกนะครับ ถ้าชอบใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับรอดูสูตรอื่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม สูตรในคลิปหน้าจะลงสูตรไหนให้ก็รอติดตามรับชมเนาะยังมีสูตรมาครบ3ตัวบนอีกนะครับสูตรมาครบ3ตัวบน เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ